คาถาวาจาสิทธิ์พระร่วง พูดสิ่งใดก็จะเป็นจริง แต่ห้ามแช่งใครจะเป็นไปตามปาก สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เรื่องราวบาปบุญนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ คาถาวาจาสิทธิ์พระร่วง พูดสิ่งใดก็เป็นจริง แต่ห้ามแช่งใครจะเป็นไปตามปาก คาถาบูชาพระร่วง บางแห่งก็เรียกคาถาปกาสิทธิ์พระร่วง หรือคาถาวาจาสิทธิ์ เนื่องจากพระร่วงนั้นท่านโดดเด่นเรื่องของวาจาสิทธิ์ คือพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น จึงทำให้หลายคนสนใจอยากฝึกหัดการใช้คาถานี้ให้เกิดผล โดยให้ภาวนาว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสัจจวาจังอธิฐามิทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิตติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ เมื่อจะทำการสิ่งใดจะปลุกเสกก็ดี พูดอธิษฐานเป็นประกาศสิทธิ์ให้ภาวนาคาถานี้ เอานิ้วชี้มือขวาสีปากไปทางขวาสามหน พูดสิ่งใดเป็นไปตามปากทุกอย่าง เมื่อทำอย่าแช่งใคร อย่าด่าใคร เป็นไปตามปากทั้งนั้น ทำเสร็จถอนด้วย อิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ทุติอิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ตติอิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ให้ภาวนาพร้อมๆกับเอานิ้วชี้มือขวาสีปากย้อนมาทางซ้าย เป็นการถอนประกาศสิทธิ์ที่ทำไว้อย่างไรก็ดี การใช้คาถานี้ให้เกิดผลไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคนที่จะทำได้ต้องเป็นคนรักษาสัจจวาจา คือพูดสิ่งใด ต้องทำสิ่งนั้น ห้ามผิดคำพูดเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ฝึกเอง ประกอบกับการประพฤติชอบทางวาจาสี่อย่าง คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ท่านผู้ฟังครับตำนานประกาศิตพระร่วง อดีตกาลล่วงมาแล้ว มีพระเจ้าเมืองสุโขทัย พระนามว่าพระร่วง พระองค์ทรงธรรมอันวิจิตร มีบุญญาธิการมากล้น ประกอบด้วยวาจาสิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกไปล้วนเป็นความจริงในกาลก่อนขึ้นครองบ้านเมืองสุโขทัย ณ กรุงอินทปัตอันมีพระเจ้าอุทัยราช มีพระมเหสี สืบเชื้อสายพญานาคราช นามว่าพระนางนาค วันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าอุทัยราชพาพระมเหสี ซึ่งกำลังมีพระครรภ์แก่ใกล้คลอดเสด็จประพาสหาดทราย พระมเหสีก็ประสูติการเป็นฟองไข่ พระเจ้าอุทัยราชไม่ทราบชาติกำเนิดเดิมของพระมเหสี จึงเกรงว่าฟองไข่นี้อาจจะเป็นเสนียดจันไรและเกิดความอัปมงคลแก่บ้านเมือง จึงให้ทิ้งไปก่อนที่จะตามเสด็จพระสวามีกับกรุงอินทปัต พระนางนาคสั่งให้คนสนิทนำฟองไข่ไปฝังทรายไว้ในละวะปุระขึ้นกับอาณาจักรขอม เพลานั้นไร้เจ้าเมืองครอบครอง มีเพียงนายคงครานายกองส่งน้ำทำหน้าที่รักษาการแทน ต้องส่งสวยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทะเลชุบศรเป็นประจำทุก3 ปี คุมไพร่พลขนน้ำไปถวาย พระเจ้าปทุมสุริยวงศ์พระเจ้าสุริยวรมันที่สองแห่งอาณาจักรขอม ขากลับขบวนเกวียนของนายคงคลาผ่านเมืองอัมราพิรุณบูรณ์เห็นฟองไข่ขนาดใหญ่ผุดขึ้นบนทราย นายคงคลาจึงเก็บไป ละวะปุระด้วย แล้วหาแม่ไก่ให้มาช่วยฟักตัวละ1 เดือน พอครบ10 เดือน ไข่นั้นก็แตกออกภายในมีเด็กชาย นายคงคลาจึงให้ชื่อว่าร่วง และเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม ครั้งหนึ่งนายร่วงอายุ 11 ปี ได้พายเรือเล่นในทุ่งพรหมาสทะเลชุบศร พายเรือตามน้ำไปได้สักพักก็คิดจะกลับแต่ต้องพายเรือทวนน้ำ รู้สึกเหน็ดเหนื่อย จึงพูดเปรยว่าทำไมน้ำไม่ไหลกลับไปทางเรือนเราบ้าง ทันใดนั้น น้ำในทุ่งพรหมาสก็เปลี่ยนทิศไหลพาเรือกลับอย่างที่ตนพูด ครั้งหนึ่งนายร่วงส่งสวยน้ำทะเล เพื่อชุบศรศักดิ์สิทธิ์แก่พระเจ้าปทุมสุริยวงศ์แห่งอาณาจักรขอม เห็นว่าภาชนะดินเผานั้นมีน้ำหนักมาก ใช้ขนส่งน้ำลำบาก จึงสั่งให้ไพร่พลสานกระออมไม้ไผ่ใช้ชันยาอุดรอยรั่ว แล้วให้ไพร่พลตักน้ำจากทะเลชุบศร พระร่วงได้กล่าวกับฉลอมนั้นว่า วาลีเอ๋ย เจ้าจงอย่าได้ไหลรั่วออกมาจากกระออมนี้เลย น้ำก็มิได้รั่วออกมาจากกระออมแม้หยดเดียว ไพร่พลต่างเห็นใจ เห็นเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ ครั้งแล้วพระเจ้าขอมทรงทราบเรื่องสติปัญญาและบุญญาธิการอันน่าอัศจรรย์ ทรงเคืองพระทัยมากว่าจะเป็นภัยต่อพระองค์ ทรงสั่งให้กองทัพทหารไปจับตัวมาสังหารเสีย นายร่วงรู้ความจึงหลบหนีขึ้นเหนือแวะนั่งพักริมวัดแห่งหนึ่ง บ้านบางคลาน เมืองสะหลวงได้ประสบกับความอดอยาก ชาวบ้านได้มอบข้าวปลาอาหารให้ เมื่อพระร่วงกินเสร็จเกิดความสงสารปลาจึงโยนลงสระแล้วสั่งว่าเจ้าจงมีชีวิตขึ้นมาเถิด พลันปลาตัวนั้นซึ่งไม่มีเนื้อมีแต่ก้างก็กลับกลายมีชีวิตขึ้นมาแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ชาวบ้านเรียกว่าปลาก้างพระร่วง ต่อมานายร่วงเดินทางถึงเมืองเฉลียง เกิดปวดท้องหนักจึงนั่งถ่ายที่ข้างป่าเสร็จแล้วได้หักกิ่งไม้แห้งมาชำระและโยนทิ้งพร้อมกับสั่งว่า จงงอกขึ้นมาเถิด พลันใบไม้นั้นก็งอกขึ้นมาเป็นต้น ซึ่งมีกลิ่นเหมือนอาจม ชาวบ้านเรียกว่าไม้ชำระพระร่วง นายร่วงหนีมาไกลถึงสุโขทัย อายุครบอุปสมบท ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระร่วง นับแต่นั้นมาทหารขอมคนหนึ่ง มีวิชาแกร่งกล้า ได้ตามจนทราบว่าพระร่วงได้บวชแล้ว จึงดำดินลอดกำแพงวัดเข้าไป เห็นพระร่วงกำลังกวาดลานวัดอยู่ แต่ไม่รู้จักจึงถามว่าพระร่วงที่มาจากเมืองละโวอยู่ที่ไหน พระร่วงจึงสอบถามจนรู้ว่าเป็นนายทหารขอมที่ตามมาจับตน จึงบอกว่าเจ้าจงอยู่ที่นี้แหละ อย่าไปไหนเลย จะไปตามพระร่วงให้ ด้วยฤทธิ์วาจาสิทธิ์ของพระร่วง ร่างของขอมดำดินผู้นั้น ก็แข็งกลายเป็นหินติดคาแผ่นดินอยู่ตรงนั้น ในวันใส่บาตรเทโว ที่ลานวัดเขาพระบาทใหญ่ เมื่อพระร่วงฉันภัตตาหารเสร็จ ข้าวที่เหลือจากก้นบาตรท่านได้โปรยลงบนลานวัด แล้วทรงอธิษฐานว่าให้ข้าวตอกดอกไม้นี้กลายเป็นหินชนิดหนึ่ง มีอายุยั่งยืนนานชั่วลูกชั่วหลาน พลันเกิดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม มีเมล็ดสีข้าวสุกฝังอยู่ในเนื้อหินสีดำ ชาวบ้านเรียกว่าข้าวตอกพระร่วง เมื่อพระร่วงได้ครองเมืองสุโขทัย เสด็จออกประพาสป่าไปตามเชิงเขาทอดพระเนตรธรรมชาตินอกเมืองทางทิศใต้จนถึงโศก ซึ่งเป็นอ่างขนาดใหญ่ มีเขาปิดกั้นทางน้ำอยู่ พระองค์จึงตั้งจิตอธิษฐานแล้วฟันดาบลงไปเพื่อเปิดทางน้ำให้แยกออกจากกัน จะได้มีน้ำหล่อเลี้ยงอาณาประชาราษฎร์ จึงทำให้เขาแยกออกจากกันเป็นที่น่าอัศจรรย์ น้ำก็ไหลลงผ่านโศกเขาลงไปเบื้องล่าง เรียกว่าคลองเสาหอจนถึงทุกวันนี้ สถานที่ที่พระร่วงเจ้าลองพระขรรค์ก็มีชื่อเรียกว่าโศกพระร่วงรองพระขรรค์ ส่วนหินที่ลับพระขรรค์เรียกว่าโศกหินลับมีด และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ